สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิรัมพัฒน์ฐานีวัฒน์วงศ์
ดิฉันนางสาวพัฒน์วรรณวัยค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาสินีราชนามวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวมนชนกหนองคำค่ะ
ดิฉันนางสาวมนชนกศรีใจค่ะ
พวกเรานักเรียนห้องชพล 65.1 สาขาวิชาการเลขานุการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง จะทำคลิปวิดีโอเรื่องหลักการต้อนรับที่ดี เป็นการบูรณาการในรายวิชา ศิลปะการต้อนรับ และการให้บริการในสำนักงาน
วัดศรีชุม จังหวัดลำปาง วัดศรีชุมสร้างเมื่อ พ.ศ. 2436 โดยคหบดีพม่า ชื่อ จองตะกะอูโย พ่อเลี้ยงหม่องยีและแม่เลี้ยงป้อม ที่อาศัยอยู่ในลำปาง ครั้งเมื่อบริษัทของชาวอังกฤษเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ที่ลำปาง ตั้งชื่อเป็นภาษาพม่าว่า หยองไหวจอง ต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อวัดศรีชุม ซึ่งแปลว่าต้นโพธิ์ พระปางเสกผลไม้ เป็นชื่อที่ชาวพม่าเรียกกัน และชื่อตามแบบไทยชื่อว่าพระปางฉันสมอ วิหาร สร้างเป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ มีความร่วมสมัยระหว่างศิลปะล้านนาและศิลปะพม่า จนเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2535 เกิดเหตุเพลิงไหม้วิหารหลังนี้ เหลือเพียงไม้แกะสลัก วิหารเหล่านี้มักประดับด้วยงานสลักไม้ปูนปั้น และประดับกระจกสี ลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง ลวดลายที่พรรณพฤกษา รูปบุคคลเทวดา มีรูปแบบผสมผสานระหว่างศิลปะพม่าและตะวันตกอันเป็นลักษณะเด่น
ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใด พวกเราทุกคนขอน้อมรับเอาไว้ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาแก้ไขต่อไปขอบคุณค่ะ